กดตามจังหวะครับเสียงจังหวะ
กดกดกด กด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 ตามจังหวะครับกดตามจังหวะได้เลย
กดตามจังหวะครับจะได้ไม่เหนื่อย
กดให้ดังกรึกกรึกกรึกได้เลยนะฮะ2 ถึง 2.4 นิ้ว5 ถึง 6 เซนนะครับ เดี๋ยวให้น้องๆเขาเดินดูไปเรื่อยๆนะครับทำไปเรื่อยๆได้เลยนะฮะเดี๋ยวน้องๆเขาจะไปจัดท่าให้นะฮะไม่เป็นไรนะฮะ
นะครับระหว่างที่กดนะครับระหว่างที่กดให้มองตรงไปข้างหน้านะครับให้มองตรงไปข้างหน้าพยายามอย่าก้มหน้านะครับ สาเหตุที่ให้มองตรงไปข้างหน้าเพื่ออะไรครับเพื่อมองหาคนมาช่วยทำ CPR ต่อจากเรา ถ้านานเกินไปเราไม่ไหวเราจะได้มีคนช่วยนะครับ ดีครับสวยครับ
มีตัวเลขขยับไปเรื่อยๆที่หน้าจอนะครับ200 ครั้งถ้าเหนื่อยก็เงยหน้าดูตัวเลขได้เป็นระยะระยะนะฮะ200 ครั้งนะฮะ200 ครั้งวันนี้เราเอารอบละ200 ครั้งไว้ก่อนนะฮะ
กดครับกดให้ลึกปล่อยให้สุดครับกดให้ลึกปล่อยให้สุดแขนตึงไม่งอนะครับแขนตึงข้อศอกไม่งอ กดลงในแนวตรง90 องศานะครับ อ้าวครบ